อืมเป็นเป็นแม่นบ่ เป็นอสูรขึ้นอย่างนี่ตัวห้าลังเทือน่ะ มึงเป็นอีหยังหนักหนา กับข้าววางลาบซาบอยู่เต็มโต๊ะ โอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อว่าซั่นเอ้า กูเฮ็ดให้หมากินซั่นติ เดี๋ยวเถอะ แล้วไม่กินกับข้าวไม่ค่อยกินกับข้าวเดิมซ้ำๆนะคะมื้อเจ้าขา เออซุ้มเทวดายังวะ นะ มอร์นิ่งค่ะเป็นคือ กันจ้า เป็นคือกันแม่นบ่ พอไม่ทำ มาหากินนะสันเออ จากว่ามันเป็นนอแตดอีหยังของมันซุ้มหานี่ อีหลีมูเจ้า ทั้งเธอเป็นสีศูนย์ศูนย์ทั้งเธออดบ่ได้กระดาให้ตัว เห็นเฮาเฮ็ดกับเขาอยู่น้ำแรมน้ำแรมกับเขาวางทั้งโต๊ะ สองอย่างแล้วสองอย่างสามอย่างแล้ว บ่พอ บ่อันไปไปกันเด้อว่าซั่นเอาพากันไปใส่ไปกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่น มื้อเจ้า เอ้ย ไปกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นโอ้เอาละกูเฮ็ดกับข้าวไว้ให้ผู้ใดเดี๋ยวมากินว่าซั่น เดี๋ยวมากินยังไงมึงไปกินก๋วยเตี๋ยวมึงสิมาเดี๋ยวมากินอีหยัง เฮ้ยเนาะ เจเดนเอ้ยมากินข้าว นางบีคงต้องผัดให้มันนิ่มๆนะคะมื้อเจ้าขา ดีมากค่ะลูกเสร็จจริงๆบอ
กลิ่นหอมไปถึงถังขยะ
อ้าว บอกว่าไม่กิน
หนูบอกว่ากลิ่นหอมนะคะหนูไม่ได้บอกว่าพี่กินค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเดินมากลิ่นหอมถึง ตอนที่ไปเดินเก็บขยะมาสั่นกลิ่นหอม ถามตะกี้นี้บอกว่าไม่กิน จำได้ไหม ตอนนี้มึงมึงบอกว่ามันหอม
หนูกินผัดปลาหมึกดีกว่าหนูให้น้อง
เดี๋ยวจะไปขุดอีปูมาผัดให้กินนะเปรี้ยว
หนูสิไปทะเล หนูไปจับหอย
อืม เดี๋ยวใส่น้ำให้มันมีน้ำเยอะๆด้วยเผื่อน้ารสกินด้วยเนี่ย ผัดเผื่อน้ารสด้วย ถ้าพวกหนูไม่กินให้น้ารสกินก็ได้
ก็หนู
เอาสวัสดี
อยู่ได้หนู
ทำอะไรทานนางบีกำลังผัดแตงกวาค่ะทุกคนจ้ะ
น่ารู้จักคนนี้ไหมจ๊ะเขาเป็นคนดังเขาชื่อว่า
คนที่เขาขายขายของแรง
ไหนใครอีกมาถามกูอีกนะไหนอ่ะหนูถามว่าอะไร เขาเป็นอะไร คนดัง คือ
เปรี้ยวพี่อีทหรือเปล่า
ไม่รู้จักลูก
เขายิงพ่อตัวเองตาย
ไม่รู้จักใครค่ะหนูจะถามอาหนูเคยเห็นอารู้จักใครไหมล่ะ ยกเว้นลิซ่าน่ะ
พ่อเขาตายด้วยเขายิงพ่อเขาตาย
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
เขาชื่อดัง
สวัสดีค่ะแสนแล้วแม่อ๋อแสนแล้วใช่ไหม
เป็นลูก
ได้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 
นี้นั่นแหละที่เขา
เดี๋ยวนางบีเอาเดี๋ยวนางบีให้ดูมูเจ้าขาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะมูเจ้าขา
เขายิงพ่อ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อ ในสิ่งที่ นางบีนางบีบอกว่าอีหยังนางบีบอกว่า เจเด่นเนาะเศร้ากินนม เจเด่นเศร้ากินนมได้ แปดวัน เก้ามือ สวัสดีค่ะทุกคนแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีให้เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผัดผัดให้ลูกให้มันแล้วก่อนค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนมาสองแสนใจต่อมา เดี๋ยวข้าวนึงค่ะ ผัดให้มันนิ่มๆค่ะมื้อเจ้าค่ะให้เจเดนเขาแบบรู้สึกว่า มันกินง่ายยังสิเนาะมื้อเจ้าเนาะ เขาสิได้แบบบ่ต้องหาเรื่องบ่อยากกิน อืม อร่อยค่ะอร่อย ทุกคน จำได้ไหมคะที่นางบีบอกว่านางบีให้เจเดนเลิกกินนมได้แปดวัน แต่นางบีเพิ่ง กินดำเงินดำทองไป ได้สามวัน เมื่อวานนี้เป็นวันที่สาม ที่นางบีกินไป มื้อเจ้าขา บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อมื้อเจ้าดูสัดส่วนของนางบี
ใช่อาผอมลงมาก
เนะ
จริงอาผอมลง
มื้อเจ้าขาเบิ่งสัดส่วนของนางบีมันลงอย่างบักคักเลยค่ะมื้อเจ้าขาเอาจริงๆค่ะ กินไปได้สามวันค่ะมื้อเจ้าจำในคำที่นางบีบอกได้ไหมคะว่านางบีบอกว่า เดี๋ยวถ้าเบิง รอดู ฉันจะให้ลูก ลูกหยุดกินนมแล้วฉันจะฟาดดำเงินดำทองให้ดูอันนี้แค่สามวัน